เอาละครับทุกคนวันนี้ก็ จะมารีวิวสกินรถสปอร์ต McLaren นะครับ เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อน ไม่กดก่อนทำไมวะ อันนี้ผมอัดมาแล้วก็พากครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีสมาธิรีวิว ผมก็ไม่ได้เอาเติมท่านะ ระดับผมก็จะเติมท่าไปทำไมครับ ก็นั่นแหละ แต่ว่าผมว่าท่ามันก็ไม่ค่อยสวยนะ จะเติมไปทำไมก็ไม่รู้ เอาแค่สกินรถก็พอแล้วนะ สกินรถก็สวยอยู่ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวให้ไปดูในคอลเลคชันก่อน นี่อัตราเร่ง2นะถือว่า อัตราเร่งก็จำเป็นนะมั้ง โอเคเราไปให้ดูกันในเกมดีกว่าไม่ว่าจะไปเล่น เดี๋ยววันที่13 12 ถึง 13เขาน่าจะมีการแจก ชั้นแรกของชุดเนี่ยชุด สีเขียวๆอ่ะ ไม่รู้นะผมเอ้ยไม่ใช่ดิแจก เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับถือหน้าล็อบบี้ได้ ก็ถือว่าเท่อยู่ น่าจะวันที่12มันก็13นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าโซนไปเลยเดี๋ยววันนี้เปิดโคโน่วิ่งครับ เอาวิ่งทางจังหวะนี้ กด5วิ่ง ไป กลัวจะมีคนเอาสปอร์ตไปก่อนแล้ว นอนรีบวิ่งเลยเอากดผิด ไป น่าสปอร์ตจะมีอยู่สปอร์ตจะมีอยู่เลยวิ่ง วิ่งไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูน นี่โคตรเท่ ก็เท่อยู่ก็เท่อยู่ แต่ว่าตามที่ผมเห็นรูปจุดมานะ เขาบอกว่ามันมีหลายสีนะไม่ใช่มีแค่คันนี้นะแต่ผมไม่แน่ใจผมเพราะว่าผมบอกเลยว่า ผมเห็นภาพหลุดเพราะว่า ผมยังไม่ได้เห็นตัวจริง ไม่รู้นะ อาจจะมีจริงๆก็ได้ ทำไมผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเอฟเฟกต์เลยวะ นี่ขับโชว์ไปหนึ่งที ปรับเสียงเอฟเฟกต์ก่อน ทำไมไม่ได้เสียงเครื่องเลยว่า ไป แต่ผมว่า มุมมองของผมนะผมว่า รถสปอร์ตเป็นรถที่คุมยากมาก ดูดิ คือเลี้ยวแบบหลุดโค้งทุกโค้งอะ โค้งยังไม่หลุดนะ ข้างหน้าก็สวยอยู่สวยแหละ เท่ มันเท่ครับทุกคน ผมว่าทุกคนต้องจัดนะครับมันเท่มาก แต่คือ ถ้าทางตรงนะถ้าวัดกับรถอื่นผมว่าสปอร์ตคันนี้นี่ชนะนะครับ มุมมองของผมนะว่าคือผม ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งได้หรอกแต่ว่าผมได้มานานแล้วเดี๋ยวไม่ได้รีวิว งั้นก็ขอไปคลิปแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนครับบาย ไว้ที่เจอกันครับ